ใครๆคงเคยเจอภาวะเร่งรีบมากๆทำดีนะแต่งหน้าไม่ทัน แต่งหน้าซ้ำรอยเดิมนี่แหละค่ะ จะรอดไหม ลองดู ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ ถ้าใครมีสเปรย์ในฉีดหน้าสเปรย์น้ำแร่ก็ฉีด ซับหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มเลย จะใช้ palette เออเป็น naked สองนะคะ naked สอง อืมเอาลุคแบบไปงาน party เบาๆ จะลงด้วยสี อ่อนกันนะคะ สองด้านเลย ทำให้ตาดูสว่างขึ้นเลยสีที่สองต่อมาจะเอาเป็นสี ออกโทนแชมเปญแชมเปญนิดๆนี่ดีกว่า สี Y วาย ดี เค กึ่งกลางตานะ ลากไป สองด้านเลย ให้เท่ากัน อ่ะแล้วสีต่อไป เราจะเอาสี เทาๆดีกว่า เทาๆนะ อ่าเราจะลากแค่ตรงส่วนครึ่งตาครึ่งตาไปหางตานะคะ อืม ให้มันเท่ากันนะ อ่ะเสร็จแล้วสีดำ สีดำนี่ตัวพีคเลย เอาไว้ ให้มันเหมือนทำเป็นเหมือนบล็อกให้ตาดูโตขึ้น เราจะทำตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ข้างหลังนะคะ ค่อยๆไล่ไล่เหมือนกรีดอายไลเนอร์ ปึ๊บ ปึ๊บ ให้เหมือนตามเฉียวขึ้นไปนิดนึง แต่เราไม่ใช่แบบ smoke ถึงข้างบนนะไม่เอา เราแค่ทำ เหมือนเส้นขอบตาข้างบนแล้วก็ตวัดขึ้นเท่านั้นนะคะ สองด้าน แล้ว ต่อจาก เห็นไหมคะ ทำให้มันดำตรงเส้นล่างขอบตา แล้วก็เอาสี ออกทองทองเนี่ยนะ ฮาร์ท ลงตรงข้างหน้า ข้างหนึ่ง เก็บคิ้ว เก็บคิ้ว ทำให้มันเท่ากัน เอ๋ชอบใช้เอ่อ ฝุ่น ฝุ่นทับคิ้วอีกรอบหนึ่งนะคะไม่งั้นมันจะ เหมือนเวลาเหงื่อออกหรืออะไรมันจะเลอะได้ง่ายใช้ฝุ่นดีกว่า ปัดอีกทีหนึ่งของเคสนะ บางคนอาจจะชอบไล่ตรงจมูกนะอันเดี๋ยวอาจจะไล่นิดนึงเอาเอาที่แปรงคิ้วเนี่ย ไล่สักนิดนึงก็ได้นะสีน้ำตาล แต่ไม่ต้องเยอะนะเดี๋ยวจะดูเป็นแบบว่าอามา แต่ทำอย่างนี้แหละ เกลี่ยให้มันลงมาให้มันแนบสีเดียวกัน ไม่งั้นเดี๋ยวจะปัง อ่านปัดขนตาอีกนิดนึง ปัดขนตาอีกนิดนึงไม่ต้องไม่ต้องหนีบใหม่นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ทำให้ขนตาหัก ปัดแค่นิดเดียวพอให้มันเกลี่ยเกลี่ยแป้งที่ติด ตรงขนตาออกแค่นั้นเอง ปัดแก้มอีกนิดนึงดีกว่า ให้บ่มมากกว่าเดิม mac อ่า New Romance นะคะ ปาก หลังจากที่เราเช็ด จริงๆเช็ดออกหมดแล้วนะเนี่ย แต่ก็อาจจะเหลือคราบ Wet and Wild ขอเป็นพิธีแค่นี้นะเปล่า ทาลิป ที่ปากนะคะ ก็วันนี้ เลือกเป็นลิป mac ลิปสีแดงนะคะ แซ่บไหม แค่นี้ก็รอดแล้วนะคะ ในงาน party แค่เหลือแค่เปลี่ยนชุด แป๊บเดียว ระยะเวลาสั้นนิดเดียว แถมยังไม่ต้องอาบน้ำให้เปลืองเวลาด้วย เพราะว่าเราอาจจะมีเวลาน้อยมากในการแต่งตัวที่จะออกไปเที่ยวนะคะ ค่ะ งั้นวันนี้ก็ จะได้ เหลือแค่แต่งตัว